เขาใส่โง่เด้ทุกคนนี่ ใส่ให้ปลามันเข้าโอ้ อยู่หนาปลา ทุกคนจะดำทุกคนพูด ปลา จะปลา ถือว่า ปลาทุกคนพูด อยู่ไหนนี่ สบายดีกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาพอกับสองบ่าวทิง Channel คือเก่าทุกคน พบพอกับบรรยากาศยามเช้าเนาะ เมฆหมอกเต็มพี่น้องเอ้ย เมืองปากซองเฮาก็เป็นแบบนี้อะ อากาศนี่โอ้เย็นหนาว เว้าเรื่องน้ำท่วมนี่หายห่วงเลยทุกคนเลยเพราะมันเป็นเขตสูงนะ ที่ปากเซนี่ยังต่ำนะ เพราะเฮาอยู่เทิงภูนะภูเพียงบริเวณ อยู่เทิงจอมภูว่าจังแบบง่ายๆ มี เอฟ ซี แล้วถามว่าเมืองปากซอง น้ำบ่ท่วมบ่เนาะ บ่ท่วมเนาะทุกคนเอ้ยหายห่วงเมืองปากซองนี่ แต่ว่ามื้อใดเนาะคลิปสิผ่านแล้วก็ อิหยังเนาะเอาวะ ช่องสิผ่านนี่นะยังอีกโดนทุกคนเอ้ย ยังชั่วโมงมัน ยังชั่วโมงอ่า สี่พัน ยังบ่ทันฮอด สี่พัน ชั่วโมงเนาะตอนนี้ สามพันหนึ่งร้อยปลาย ยังถ่ายอีกเก้าร้อยชั่วโมงเนาะเฮ็ดต่อไปน่ะ ผมพยายามแย้งทุกคนเนี่ยลองเบิ่งแยงนี่ก่อน เขาว่าปลาลงหลายจะลองเบิ่งก่อน ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิงเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็ฝากทักทายกันเนาะในคอมเมนต์ มึงสิถืออยู่บ่ อ๋อปลาเค็ง เขาใส่โง่เด้ทุกคนนี่ ใส่ให้ปลามันเข้าโอ้ อยู่หนาปลา ทุกคนจะดำทุกคนพูด ปลา จะปลา จะดำเลยพุ่นโอ้ยโต อย่าว่าเกินเด้คนนี้ โอ้ เข้าแล้วบ่ น่าจะเข้าแล้ว ว้าว ผู้เด็กผู้เด็กขาวๆ นี่อยู่ไหนหันคันว่าดึงขึ้นนี่คือสิเห็นลายอยู่ทุกคนเลย กองมาจาก หมอกเต็มทุกคนพู เมฆหมอก ว้าว ปลาทุกคนพู มีแต่ปลาทั้งหนานี่ แต่บ่ทันลงเนาะ ปลาเค็งปลา ปลาซิวปลาปอมเด้ปลาซิวคือปลาขาว ปลาสัตว์ เบิ่งสิลองย่อเบิ่งเขาอายคือก่อนเนาะ ย่อเบิ่งบาดหนึ่งมันจะเป็นแนวใด ถืออยู่บ่ โทรศัพท์ตกนี่เว้นกำเลยนะทุกคนเลย ถือบ่ ว้าวทุกคนพู ที่ไหนนี่ อ๋อ พูดที่นอนจนขาวพูด พูดทุกคนพูด จะนอนไม่ใช่ลงอีกเนาะนี่นี่ยัง ยังน้อยนี่ หลายเติบเด้ โอ้ผู้ แต่สะออนทุกคนเลย แต่บ่ทันลงเนาะ ฝนมันลังมามาเถิงฝนฝนฝนป้ออยู่เถิงฝนยังหลายฝน มันลังมา ฝนทุกคนจนดำ มีแต่ปลาซิว บรรยากาศก็มืดครึ้มคือเก่า ปลาปลาทุกคนปลา มีแต่ปลาซิวเนาะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวเรามาเบิ่งใหม่เนาะ บรรยากาศก็มีแต่หมอกทุกคนพู้น หมอกเต็มที่เต็มแดนเนาะ ตอนนี้คือว่าน้อยเดียวแล้วหมอกนี่ขี่ขึ้นไปอยู่ปากซองนี่โอ้ยแห้งคัก แถวเขตตลาดแห้งบ่เห็นเลยนะ บ่ได้ภู ภูหน่อยนั่นก็จนบ่เห็นหุ่งเนาะ ที่บ่อนภูโตเราขึ้นไปถ่ายกบเครือให้ทุกคนเบิ่งนะ จนบ่เห็นเลยเดี๋ยวนี้ จักหน่อยเนาะเราสิไปยามเบิ่งบัดมันลงหลายๆก่อน บรรยากาศก็มืดครึ้มขนาดทุกคนเลยพู้น มีแต่หมอกมีแต่อิหยัง เอื้อ หมอกเต็ม พู้น จนสิบ่เห็นหยังนะทุกคนเนาะจนบ่เห็นหน่วยภูหน่วยหยังซ้ำ หมอกพิลึกพิโล นะ จักหน่อยสิพยายามแยงทุกคนเบิ่งเนาะ ไปถ่าย อี พี ใหม่อีก